ลูกนี้ แรงไหมฮะ ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะครับ โต โต มาโดนตัดไม่ได้บอลอยู่ที่ตู ตกอีกลูกนี้ตรงตัวตรง
โอ้ลูกนี้ฟาวแน่นอนครับแต่ไม่ได้อยู่กลางอะไรไกลครับขอโทษการครับ
ออก มาเต้นโอ้โหแรงนะ ลูกทุ่มของเอ็กซ่านะมาที่เจ้าบอยบอยจ่ายไปให้นนท์ นนท์ยกยาวมาไม่ตรงเพื่อนเลยฮะบอลออกข้างไปผู้เล่นคนตรงกลาง นนท์ตัดไม่ได้
โอ้โหมาดูครับ
บอย
จังหวะนี้ครับของทางเดอะชาร์คครับ
ข้ามไปก่อนนะ
อยู่ที่บอลสองคนครับ
เตะ
กำแพงสามครับ
คืนมาให้เจ้าบอย บอยขึ้นหน้า
เรียบดูอีกทีก็เตะ
บอย
ยิงไม่ผ่านกำแพงครับแถวสองยิงอีกทีหนึ่งก็หมดลงไปครับเจเตะทิ้งไปครับ เป็นลูกทุ่มทางซ้ายนะครับของเดอะชาร์คครับได้บุกต่อครับ มาดูว่าแม่พวกเขาจะหาประตูแรกเจอเมื่อไหร่นะครับ โอ้ถ้าหาไม่เจอนี่เหนื่อยครับแบบนี้
ยิงได้ประตูฮะ
ประตูก็ไม่หาเจดักได้หมดครับเปิดยาวทิ้งอ่ะ
ถูกที่ ผ่านมาตรงกลางโดน
โอ้ย จะทะลุไปเอาไปได้ครับต้องบอลแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟเต็งโอ้โหโก้ครับ
โอ้ใครฟาวนะผู้เล่นบอล
จดไว้เลยครับโอ้โหนาทีเท่าไหร่ครับลูกนี้จดไว้เลยครับ ตัดไฮไลท์ให้เลยครับลูกนี้ครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับโอ้โหโก้ครับ นาทีที่ นาทีที่เจ็ดนะครับนาทีที่เจ็ดนะครับครึ่งหลังนะครับ โอ้โห ต้องจดไว้เลยครับไฮไลท์เลยครับลูกนี้ครับคู่นี้ครับเดี๋ยวตัดไฮไลท์ให้นะครับ โอ้โหลูกกากแห่งปีเลยครับ มีน่าเกลียดกว่านี้หรือเปล่าครับโอ้โหวันนี้ลูกนี้ติดแน่ๆนะครับลูกกากครับ โอ้โหยิงแบบนี้แบบนี้ก็มีด้วยครับโอ้โหโก้สองหลาครับ แม่ไม่รู้ว่าคนชื่อโก้ส่วนใหญ่นี่ยิงแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าครับโก้ธนพลนี่ยิงแบบนี้นะครับ ผมทิ้งมาได้ครับจังหวะสองถูกฉีก โดนแย่ที่บอลครับ
อู อูทิ้งเข้าในลูกนี้ นายไม่ผ่านผ่านไปได้พรมแดนออกไปทางด้านซ้ายระวังกันนะ อีสานบอลลง ตัดมาได้โดนแต่บอลยาวไประวัง โอ้ฟาวฮะ
เป็นจังหวะต่อเนื่องคือเขาเตะนะแต่เขาเหวี่ยงขาไปแล้ว
ฟรีคิกของชาน่า
สัญญาณไหมสัญญาณไหม
โอ้คิกขึ้นมาครับของทางด้านเอ็กซิล่าครับ
พรมแดน ส่งออกมาหมายเลขสิบห้าออกมาทางขวา
เปิดยาวครับ โป่งให้โปรไฟล์แหมลูกนี้เกือบครับ
เปิดยาวเข้ามาเจ้าโฮปัดด้วยมือเดียวโอ้โหแล้วเดือดทีเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแล้ว
ดูไกลครับใช้ ตรงกลางครับ
ไหวไหมฮะ
เอาลุ้นช่องไม่ถึงครับแม่จะให้เป้ครับ
ทุ่มมา
แหมลูกนี้ถึงก่อนครับไม่ดีครับออกมาเตะทิ้งครับแล้วน่าจะมีเขาเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนาม
โดน เอามาก่อนนะเดี๋ยวเรียกชื่อขอนะพรมแดง
น่าจะมีขยับไปเป็นตำแหน่งนะครับเดอะชาร์ครับ
ตีเข้า โอ้
ตรงมาจะเล่นครับ
โอ้แต่เบาไว้ โอ้โหเจ้าโอฟาเร็วออกมาตินปล่อยบอลตกพื้นแล้วยิงเลยฮะ
โอ้น้องจีน่าเลยต้องบอก
โอ้โห ไอ้ตรงกรอบฮะ
ยังไม่เคยนำคู่ต่อสู้ขนาดนี้ ในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหต้องบอกผลงานอาจจะ โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปนะครับ แม่เก็บตัวผู้เล่นก็เต็ม
โอ้ มา
เกม
สี่ห้า อันนี้เชียว
ปุ๊บปุ๊บนี่แม่ต้องบอกว่าคือฟอร์มเก่งเลย
แเลยฮะ หน้ามาปล่อยสกัดได้
ไปทางขวาสวยครับ
ติดได้ตรงกลางไหนติด
ตั้งบอลเพื่อนครับแม่
ยังไง เปิดขวาแต่ไม่
กลางให้ได้ดีครับ
ไหลย้อนกลับมา
จังหวะสองตีเก็บมาได้ครับของทางด้านเดอะชาร์ค
ติดดึง ติดดึงเข้าซ้าย
เต็นลงมาดูเซนเตอร์อีกแล้วครับ
เปิดลูกนี้
เปิดไม่ดีครับเกี่ยวได้ก็โก้โก้โอ้โหจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านครับ
ได้อยู่แล้วแดง มา ติดมาคนเดียวนะติดติด ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหดูแจ็คบอก บอกให้ยิงก็กองหน้าก็ยิงโชว์ไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่เนี่ย
เร็วมา ห้า
แจ็คไม่เห็นเลยครับ
ทางลูกนี้แรงไปฮะ
แจ็คน่าจะเห็นนะครับโก้ยิงโชว์ไปแล้วนะครับกองหน้ายิงยังไงครับ
ติด ติดติดได้ แทงมาให้จะตีโอ้โหย้อนหลังมาแล้ว
โอ้ เป็นการมาทางซ้ายครับเดอะชาร์ค ที่โอ้โห เปิดจังหวะสองจังหวะแก้ได้เอาคิ้วหลบสวยมากครับตัวนี้
เล่น
ยังทันจับโอ้โหเสียหลักครับ
เชี่ยว
โอ้หลักแล้วไปเสียบอลดูสวนกลับมาครับของน้องจีน่า
ห้า ลงมาบอลตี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 สกัดมาได้โดนเสียบอลยังไง
ลอง ตรง เป็นบอลทุ่มทางขวาครับของเดอะชาร์คครับ
ยังไงฮะ รับไปเหลืองไว้แล้วพี่โอ
ไปได้ครับทางซ้าย
แต่แล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ
กลางเลยซัดโอ้โหเขาจะช็อต
จุดโทษหรือว่าฟรีคิก
แม่ผู้ตัดสู้ยังออกมาเซฟได้ดีครับแล้วก็เลี้ยงกลับหลังแบบนี้เกือบมองไม่เห็นตัวด้านหลังครับ เดินเลยครับออกมาทางขวาครับ ต่อไปประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับเรื่องฟุตบอลถ้วยนะครับ
เป็นฟรีคิกนอกกรอบว่าโอ้
ฟุตบอลถ้วยวันอาทิตย์นะครับสามสิบสองทีมนะครับ
เกี่ยวฮะเข้า โทษนะ มีลุ้นนะสีทอง
ใครสนใจก็เหลือโควต้าไม่เยอะนะครับฟุตบอลถ้วยนะครับ โดยเฉพาะทีมในลีกนะครับเราให้โควต้าก่อนนะครับ
สีทอง เที่ยวฮะ
ปีเตอร์ปีสมัครเกมแล้ว ทีมในลีกนะครับแนะนำนะครับใครสนใจก็รีบหน่อยนะครับ
งัด ลูกนี้โอ้โหจะยิงคลาสสิกอะแม่
ไม่เยอะ เปิดยาวครับทิ้งดีๆครับเดอะชาร์ค
เป็นเวอร์นะ
เอาอัพกลับลงมานะครับครึ่งเวลาหลังครับ
มาลุกมาใหม่ข้ามคาน
จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งแรกนะครับ
นักเตะมาเด็กสร้าง
เปิดซ้ายเลยครับโบ บังสวยมากครับตอนนี้ตั้งกันใหม่
โอ้ โยกเปิดมาลูกนี้แหมเข้ามือเจ้าโตฮะเปิดข้ามเองมีแบ่งใจนะ
โอกาสครับโอ้โห เข้าไปเลย
ระวังนะระวังกัน
เปิดซัดไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะสองฉีกคืนมาครับเต็ม
มา
ทางในสวยครับหักขวาแล้วตอกโอ้โห
แล้วตีข้ามมา
ติดบล็อกออกข้าง
ข้ามไปก่อนนะ
แล้วขึ้นทางขวาทีครับ รับเร็วเลยเตะขวาเตะโอ้โหเฮดช็อตครับลูกนี้
โอ้ยกเท้าสองนะ
ไม่ฟาวครับ โอ้แล้วจังหวะนี้สองต่อหาเลยครับโอ้โห ฟาวแน่นอนครับขาเกี่ยวแล้วโดนพอดีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ต้องไปขอโทษผู้ตัดสินนะครับ แหม แจกใบเหลืองนี่ไปขอโทษผู้ตัดสินไม่จำเป็นนะครับแนะนำให้ไปขอโทษฝั่งตรงข้ามนะครับ ผู้ตัดสินนี่ยืนเฉยๆแจกใบเหลืองให้เราด้วยนะครับไม่ต้องไปขอโทษเขาครับ
ยิงลูกนี้โอ้โห
แนะนำให้ขอโทษเพื่อนนะครับ
เสียบเสาไปนิดเดียวฮะ
เปิดแบบลื่นๆครับผู้ประตูโอ้โห
พี่ตู่
ไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะท้าย
ติดข้างฮะ
แล้ว ทุ่มย้อนกลับมาครับน้องจีน่า แหมจังหวะนี้ใครก็ได้ครับ วันนี้ได้เล่นครบทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับน้องจีน่าสกอร์แบบนี้ครับเปลี่ยนใครก็ได้ครับ โอ้ ยิงโควต้าอีกหลายประตูนะครับ
โอ้แต่ลูกนี้ก็แรงนะฮะบอลออกหลังไป
ช้าเลยนะครับโอ้ ยอมรับประตูแรกก็เจอแบบนี้นะครับ
เตะโปแดนยกบอลมาลูกนี้ก็ตกหลังอีกแล้ว เลยมีบอลอีกลูกฮะ ข้ามเลยฮะ เนี้ยเด็กสร้าง พี่โอ จ่ายมาพี่โอพลิกได้ลูกนี้แล้วยิงเนี่ยตรงตัวเจ้าโตฮะ
ระวังนะหลังระวัง
เป็นลูกทุ่มมาของด้าน สร้างฮะ ติดติด ทุ่มเปล่าฮะ คือคือ อ่าสนามที่สองนะ หมดเวลาแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับ มากฮะ ที่สองฮะโทรละ เจอกับสแต็กตัวนะฮะ ตัวลงสนามได้เลยฮะ ขอบคุณมากครับ ฟรีคิกของพรมแดงไม่ผ่านติดเก็บลงได้แล้วกระดกลูกนี้ บอลมันลึกไปฮะลูกนี้เจ้าโต
ขวาก็มาแล้ว
กว้างออกคุณดามา ยังไงโมง ไม่ดีฮะ
โอ้โห โอ้น้องจีน่าวันนี้นี่ไปกินอะไรมาครับ
ติด มา บอย
โอ้
บอย
โหกิน
บอยบอลออกไปก่อน
ครับโอ้ฟอร์ม
โต
มันไม่เหมือนเดิมเลย
โตไหลมา
โอ้ซ้อมมาไปซ้อมที่ไหนหรือวิ่งเที่ยว
เชี่ยว เชี่ยว
เออเล่นอย่างน้องแบบนี้ครับโอ้โห
น้อง โต ตีนน
นี่นนท์
โอ้โห
ของข้ามไปก่อนนะ นะเกมนี้นะครับ
ปล่อยไปไว้ก่อนนะ
ผลงานไม่ใช่แบบนี้นะครับน้องจีน่าโอ้โห
ลูกทุ่มครับของเด็กซ่า
โอ้ดูครึ่งหลังครับยังร้อนแรงไม่เลิกครับ
ไม้ติด จับบอลไม่ดี ผมแดนจ่ายได้เชี่ยวจ่ายมา
ท้าย เกม
ตี ลูกนี้แต่ไม่ฟาว
คุณชนด้านหลังคุณชนด้านหลัง
เปลี่ยนตัวพรมแดน
ดูช่องก็ยังไม่ผ่านนะครับเป็นบอลทุ่มทางขวานะครับของเดชาครับประตูแรกครับ ประตูแรก ยังไม่มาครับ
ฟรีคิกของหน้าเด็กซ่าอยู่ที่ตรงซ้ายสองคนนะกระโดดกับเจ้าตีนครับ ตีนไปทางซ้าย รถกับซ้ายนี่ขวา ต่อไม่ใช้มือครับ โดนยิงลูกนี้โอ้โหชนคานครับ มาสั้นเลย พุ่งมาเป็นลูกทุ่มครับ เดี๋ยว ทุ่มมาตินไปนอกนนนน มาที่เจ้าตีน ดึง ตีนจ่ายมาตี
เอาแล้วแบบนี้ครับผู้ตัดสิน
เข้าซ้าย ยังไงแบกมา จับได้ไหม
โอ้
ได้ไหมฮะผมแดง
เข้าทาง
มาผมแดง
นอกเลยครับลูกนี้
กระชากโอ้โหเจ้าบอยขยันจริงๆครับตีน
โดนใบเหลืองแล้วแม่จอห์นนี่เด
ตีน จ่ายให้เจ้าตีฮะ มาแล้วผมแดง
ของตัดสินอะไรครับโอ้โห
จ่ายมาลูกนี้ไม่ผ่านไม่ได้ครับโอ้
แล้วเป็นฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านเดอะชาร์คครับ
ลูกทุ่มของหน้าผมแดงเป็นตัว
ปั่นโอ้โห ชนศอกแล้วหลุดเยอะเลยครับ
แล้วตีออกนะผมก็ช้าลงมา เที่ยวไปต่อครับ
เส้นครับ เวทีออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับกินแดงขึ้นมาครับน้องจีน่า
ทุ่มสั้นๆมาตี แล้วเปิดมาลูกนี้แรงไปฮะ
ยกมาขวาครับมาเกี่ยวลูกนี้ดีครับหลุดออกข้างไปเองครับ
ลูกทุ่มของเด็กซ่า
ตูมไก่ครับ เอาจับลุยโอ้โหเป็นช้าครับลูกนี้เล่นไม่ได้ครับ
โดน
แล้วน่าจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเอาอีกแล้ว
หันมาติด จ่ายไม่ผ่านนะบอลฉลับทางด้านพรมแดง
แล้ว
ทุ่มมาเจ้าติน ตินเปิดมาลูกนี้ โอ้โหได้เก็บบอลลงพรมแดงจ่ายออกแล้วได้
ยกสวยครับ โอ้โหทะลุ
ช้า
ตี
ผ่าน
โอ้ย้อนหลังครับ
ลูกเองฮะ
ของจะเป็นช่องหลังนะครับแม่จังหวะนี้ก็เลยมีเปลี่ยนครับ
ครึ่งหลังโอ้ ระวังนะ
ซับมาแล้วขวายิงลูกนี้ฉลับครับ
เอาละฮะไอ้เจ็บ โอ้เจ้าตีนแย่งไปแล้วตีนตีน
ซับเข้ากอง
ยิงโอ้โห โอ้โหเอาไว้ได้ฮะ
ขึ้นไกลเลยครับเดชาร์
ลูกเตะมุมครับที
ปั๊มยังไม่ผ่านจอห์นนี่เจมส์ครับแล้วเป็นลูกทุ่มทางซ้ายของเดชาร์ครับ ยกลูกนี้บอลไม่ไปไหนครับโอ้โหแต่กองหลังนี่งงนะครับโอ้โหดูครับแต่เจนี่แกไม่ได้มองลูกบอลเลยนะครับโอ้โหวิ่งหนีลูกเดียวครับ เปิดโดน ถ่ายหรือเปล่าครับตอนนี้โอ้โห แล้ว เป็นบอลทุ่มของเดชาครับ
โอ้โหแล้วเป็นสองคู่ศูนย์แล้วฮะ
มาครับ ตัดเตะมาลูกนี้พลิกไปสวยครับให้มาไม่ดีครับน้องจีน่าไปเก็บมาได้ครับ
สองศูนย์
โยนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่ผู้สาประตูครับ ยิงไกลเลยครับโอ้โหไม่ผ่านเลยเอ้า ไปฉลับนะครับโอ้โหดูครับรีบรีบวิ่งลงเตะเลยครับผู้สาประตูยังไม่อยู่ในตำแหน่งครับ เปิดฉลับหัวอีกทีแล้วเน่งเน่งโอ้โหมาลูกนี้ทีเด็ดครับ โอ้อาจจะไม่ถนัดที่ใช้ขาหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับใช้หัวครับ เออโมงแบบนี้ครับโอ้โหจอแจ็คต้องดูไว้นะครับกองหลังโมงทำประตูแบบนี้ครับ เออโมงย้อนสอนกลับไปเสาล่างครับโอ้เรียบร้อยครับโอ้ทีเด็ดเหลือเกินครับ เพื่อนนี่ตั้งใจเปิดอาจจะเปิดไม่ตรงนะครับแหมบอลมันไปฉลับในตรงหัวพอดีครับ ก็ไม่ดีครับจอห์นนี่เจฟ
ไม่เตะนะไม่เตะนะระวังกัน ระวังระวังไม่เตะไม่เตะน้อง
กลับไปตั้งกันใหม่ครับเจ เจโอ้โหยกสวยครับแล้วหลอกมากครับโอ้โห
โอ้โหเจ้าตีนยิงติดประตู
แล้วเรียกประตูเลยครับคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างบนนี่เกือบล่วงเลย
ยิงอีกทีแล้วเรียบร้อยสามประตูศูนย์นะโอ้โหเจ้าตีนนะยิงด้วยขวา
โอ้ยยิงไปไหนครับโอ้โหดูครับ
ห่างไปเป็นสามศูนย์
มาอย่างสวยสดครับโอ้โห
คู่ต่อไปนะสามศูนย์ครับ พีจีแท็กครับเจอกับจีน่า
มาอีกแล้วครับน้องจีน่าโอ้โหวันนี้ไปพลิกอะไรมาครับน้องจีน่า
มาแห่ มาแห่
เปิดยัดตรงนี้ครับแหม เป็น corner kick ทางซ้ายครับของน้องจีน่าครับ เปิดไปเสาไกลไม่ผ่านทีครับเตะทิ้งออกไปเลยครับ ทันครับข้างบนแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับจบเกมครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนนะครับทางน้องจีน่าแล้วก็เดอะชาร์คครับเชิญก่อนครับ ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับทั้งเดอะชาร์คแล้วก็น้องจีน่านะครับน้องจีน่ากับน้องจีนี่นะครับก็โอ้โหวันนี้ ดูฟอร์มเกมได้
ต้องดูกับเจ้าตีต่อนะครับ
ชนะเดอะชาร์ไปนะครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างก็ขอโทษกันนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเตะเต็มทีมกันต่อฮะ วันนี้เจอกับทีมนะ พลิกอีกลูกนี้สกัดเอาได้ บอลยังอยู่กับทางด้านพรมแดนนะพี่เชี่ยว คืนมาที่โต พี่อู๋ไปบีบอยู่วะ แหมให้พี่อู๋ไล่บีบคนเดียวอะ <laughs> มาพรมแดนหมายสิบดึงหลอกก็ก๊อฟ ได้อยู่ฮะ เปิดมาตกโคเวอร์ติดได้อยู่ฮะวางออกมาให้พี่อู๋ อู๋
ที่บอลที่บอลหาบอล
แหมแล้วเป็นลูกทุ่มของพรมแดนนะ พรมแดน สิบ แต่ลูกทุ่มฮะ คืนมา ส่งออกไม่ได้ยังได้อยู่ว่าพรมแดนสิบสาม สิบสี่ ยังไม่ยิง ก๊อฟไม่ผ่านบอย ไม่ใช่หรอก จ่ายมาลูกนี้ระวังนะโอ้ย เก็บบอลจ่ายบอลเกือบสั้นนะ เป็นลูกตั้งเตะของพรมแดน โตเล่นออกไปทางด้านซ้าย บอลขึ้นมาริมเส้นฝั่งซ้ายจ่ายมาตรงกลางเชี่ยว เชี่ยวล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเอาไว้ บอยขึ้นมาให้เชิดเชิดใช้ตัวบางฮะ แดนตัดออกข้างไว้ก่อนฮะ ขึ้นมาพี่อู บอลไม่ได้ฮะแต่ได้ลูกทุ่มฮะ
ระวังระวัง
โดนผมแดนดักไปได้หมายสิบจ่ายมา หมายเลขห้ามาที่หมายสิบเข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบฮะ แต่จังหวะโอกาสยิงเยอะนะ แต่ยังไม่ตรงกรอบฮะ ได้ฮะหมายสิบ จ่ายทะลุมาเอาไป ตัดบอลได้ดีฮะยังได้อยู่ฮะ เป็นลูกเตะมุมมาบอกหน้าพรมแดน สุดพี่อู๋แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหสี่ประตูศูนย์นะ ทำประตูได้แล้วพี่อู๋
ไม่ฟาวนะด้านหลังไม่ฟาวด้านหลังไม่ฟาวขอที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างเดียวนะโอเค ระวังเดินได้
ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทางด้านพรมแดน ทุ่มมาเที่ยว จ่าย ที่ต่อเคลียร์มาก่อน บอลลึกมาถึงโตลี่ออกมาหมายเลขห้า หมายเลขห้าเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหไม่ได้บอลลอยโด่งๆมาโมง เข้ามือเจ้าโอบอยบอยกระชากมาโตเบียดแย่งมาได้โต ยกออกมาลูกนี้
ไม่ฟาวนะด้านหลังไม่ฟาวไม่ฟาวด้านหลังไม่เล่นเล่น
แย่งไปได้จ่ายมาที่พี่อูพี่อูเบิ้ลมาตรงกลางเชิดพี่เชิดแย่ไปแล้ว ไปแล้วพรมแดนยังไงบ้าง ลูกนี้โอ้โหเจ้าโอมาวางฮะ แหมจังหวะนี้ครับเกือบได้ประตูฮะส่งเจ้าโอครับ มาออกมาแต่ไม่ได้ บอลเป็นของพรมแดน มาหมายสิบ ข้ามมา ต่อส่งไปหาเจ้าบอยบอยจ่ายมาให้พี่อู พี่อูคนเดียวเลยฮะ รอเพื่อนเติมขึ้นมาอยู่พี่อู ให้เจ้าบอยบอยล็อกกระชากมาบอย ดึง บอยยังไงดึงอีกทีดึงอีกที ไอ้ยังได้อยู่เจ้าบอยฮะ โอ้ได้ฟาวครับ ฟรีคิกครับ พี่อู ไหลมาให้ยิงสายก้อย ครับยิงอีกทีไม่ตรงกรอบ พรมแดนจ่ายมาต่อ แล้วผู้ตัดสินนะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ